ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มา OISHI นะครับการ์ด promo อีกหนึ่งใบนะครับผมวันนี้มีใบเดียวนะวันนี้มีใบเดียว มาเราเพื่อไม่การเสียเวลานะ นี่มีใบเดียวนะ นี่นะครับผมการ์ดใบเดียว มาผมมาเรามาแกะกันเลยนะครับผม นี่นะครับ กล้องมันไปไม่โฟกัส เยอะนะเออกล้องมัน ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ นะผมเป็นใบนี้เป็นใบที่เก้าแล้วนะครับผมตั้งแต่เปิดมานะนี่ไง เปิดมาแปดใบนะครับผมได้มาเจ็ดแบบนะซ้ำใบแต่ว่าซ้ำก็เป็นซ้ำ rare นะครับผมใบนี้ก็เป็นใคร หนึ่งสองชุบโอ้โหซ้ำนะครับไอ้ยานึกว่าเป็นปิกาจูนะครับผม อ่าเริ่มมาแล้วนะครับผม ความเกลือเริ่มมาแล้วนะครับผมซ้ำเป็นใบที่สองแล้วนะครับผมเปิดไปเก้าใบได้มาเจ็ดแบบนะซ้ำโหนะนึกว่าเป็นปิกาจูนะครับผม เพราะว่าปิกาจูจะเป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้แล้วก็พื้นหลังสีฟ้านะครับแต่มันจะเป็นฟอยล์นะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เสียดายมากนะใบนี้ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ตามเก็บต่อไปอยากได้ปิกาจูนะครับผม นะ ก็ มีประมาณนี้นะครับผมนี่ อ่านะครับผมนี่เราก็ได้การ์ด rare มาสามใบนะครับผมซ้ำไปหนึ่งใบนะผมก็ได้ประมาณนี้ เหลืออีกสามแบบนะครับถึงจะครบนะโอเคนะผมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอกที่ยูทูบด้วยนะครับผมมีอะไรก็มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ